กรรมเป็นอันทำ ใครทำดี ดี ใครทำชั่ว ชั่ว เป็นวิบากของกรรม เป็นผลของกรรม ใครทำเป็นของคนนั้น กัมมัสสโกมหิ กัมมัสสกตา แปลว่า ทำแล้ว ชีวิตดีแล้ว เด็ดจบที่ใครที่มัน คนทำดีสำเร็จลงในตัว เป็นดีของคนนั้น คนทำชั่วสำเร็จลงในตัว เป็นของผู้นั้นทันที ทันทีที่ทำไม่ต้องรอทำพิธีกรวดน้ำหรือพิธีใดๆ เกิดเป็นกรรมเป็นกิจกรรม เป็นสำเร็จกรรม เป็นตัวกรรมทันทีเรียกว่ากตกรรม ทำดีทำไมต้องรอกรวดน้ำจึงจะได้ดี แต่ทำชั่วไม่เคยกรวดน้ำสักที ทำไมจึงต้องได้ชั่ว ไม่เคยสงสัยหรือว่าพิธีกรรมเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญที่การกระทำ ใช่หรือไม่ แม้จะเริ่มคิดก็เริ่มเป็นอันทำแล้วในความคิด คิดยังไม่จบ ก็เป็นอันทำยังไม่จบ คิดจบก็เป็นอันทำจบ คิดจะพูดก็เป็นอันทำแล้วในความคิด พูดออกมาก็เป็นพูด ทำก็เป็นธรรม เรียกว่ากัมมัสสกตา หลักการการดำเนินชีวิตตามปรัชญาพุทธ จึงคือเรื่องของกรรม อยู่กับกรรม ควบคุมกิจกรรมทั้งกาย วาจา ใจของแต่ละคนให้อยู่ในทางกุศล ด้วยตัวของตัวเองด้วยความสมัครใจและด้วยการตัดสินใจของตนเอง ทำให้ดีแล้วตรวจสอบให้รู้ว่าดีแล้วจบ เป็นสุคตะ หรือ สัมมัคคตะ สำหรับพระพุทธองค์เรียกว่าตถาคต ตราบเท่าที่คนเรายังมีรูปนามขันธ์ห้ายังประกอบกิจกรรมใดอยู่ ก็ต้องอยู่กับกรรม กรรมไม่ใช่ทุกข์ กรรมไม่ใช่การสร้างสรรค์ กรรมเป็นการทำลายก็มีด้วยแน่นอน กรรมเป็นกำเนิด กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ แม้ไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆก็เรียกว่าประกอบกรรม คือทำอาการอยู่เฉยๆ คนอยู่เฉยๆก็จะได้รับความเฉยๆ ความเฉื่อย ความช้า ความไม่ทันการ สะสมความอยู่เฉยเป็นกรรมกริยาของคนทั้งกายและใจ คนที่ขยันทำงานก็จะสะสมกรรมกริยาของการทำงาน ทำดีเกิดงานดี เมื่อผู้อื่นเห็นตามด้วยว่าดี ก็จะเกิดการสร้างสรรค์หมู่กลุ่มมาช่วยกันทำงาน เข้ามาในวังวนของสาระของการทำงานร่วมแก่นสาร เรียกว่าสงสารหรือสังสาระ เข้ามาในสังสาระ สังสาระแปลโดยอรรถว่าวน แปลโดยพยัญชนะว่าประกอบพร้อมด้วยสาระ มีเนื้อหาแก่นแท้ แต่แท้จริงแล้ว ตัวกิจ ตัวกรรม ตัวการงาน ตัวแก่นสารของงาน ก่อให้เกิดพลังงาน เมื่อเกิดการใช้พลังงาน เกิดการกอบก่อ ร่วมงาน ปรนปรุง เกิดสังสาระ จะเป็นเหตุให้เกิดสสารขึ้น หมายความว่า กรรมเกิดก่อจนเป็นรูปเป็นแท่งก้อนขึ้นมาได้ พลังงานกับสสารจึงเป็นอันเดียวกัน วนเวียนอยู่เช่นนี้ตลอดไป พลังงานกับสสารไม่สูญหายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนสภาพหรือเปลี่ยนรูปเท่านั้น เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้ว ค้นพบมาก่อนไอน์สไตน์ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน อิริยาบถใดจะคิดจะพูดจะทำก็ตาม ก็จะมีส่วนโยงมาเกิดกอบ ก่อสร้างเป็นวัตถุเป็นรูปเป็นสภาพใหม่ได้ รูปหรือสภาพนี้จะมีเกิดจริงอยู่ในโลก คนได้อาศัยเปรียบเสมือนยานพาหนะที่จะพาคนไป ดูแผนภูมิที่ 9 แสดงวังวนของกรรมอันกอบก่อแก่นเนื้อหาสาระ หน้า 167 พาไปเร็ว พาไปแรง ตามทิศทางที่ตั้งเข็มไว้ ยานสู่ที่ดีก็แรงก็เร็วได้ ยานสู่ที่ไม่ดีก็แรงก็เร็วได้ ตามเหตุปัจจัยของการสังสาระนั้นๆ เมื่อเครื่องเดินแล้ว ไม่มีผู้ใดสามารถถอยยานนั้นได้ ทุกอย่างจะเป็นไปตามกรรมที่แต่ละคนทำมา กรรมที่มีฤทธิ์มีแรงมากๆ จะพาทุกข์มาก เรียกว่าอนันตริยกรรม เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ดีว่า เราเองยังมีชีวิตอยู่ ยังมีรูปขันธ์ จิตวิญญาณ ยังมีความสามารถกระทำอะไรอะไรได้ ยังคิดได้ ระลึกรู้ได้ ยังมีปัญญา ส่วนที่ยังมีก็ยังเป็นสิ่งเกิด เราเองยังเป็นสิ่งเกิด ควรเกิดดีก็ให้มันดำเนินไป รู้พัก รู้เพียร ทำเมื่อควรทำ ทำไม่ไหวก็ต้องพัก คนเราที่ยังเป็นๆอยู่ ยังต้องอาศัยโลก ต้องอาศัยสังสาระ คืออาศัยความวนที่ยังไม่สุดจริงจบจริงของรูปนามขันธ์ห้าอยู่ จึงยังต้องอาศัยความมีเนื้อหาอยู่ สร้างเนื้อหาก็คือมีสังสาระหรือมีสงสาร และก็คือมีเมตตา จึงต้องเรียนรู้กรรม พระโพธิสัตว์ก็เกิดมาเรียนรู้กรรมเพิ่ม และมาสอนเรื่องกรรมให้คนเข้าใจกรรม และท่านเองท่านก็ต้องเจริญขึ้นเจริญขึ้นด้วยกุศลกรรม พระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญคนให้ดีอยู่เท่าเดิม พระองค์ทรงสอนให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเสมอเสมอ จึงพึงทำกรรมดีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปอยู่ เป็นทานไว้ให้กับโลก เป็นตัวอย่างให้แก่โลก พาฝึกทำฝึกเป็นตามๆกัน เพื่อให้เกิดเผ่าพันธุ์สืบโยงเป็นธรรมทายาท กุศลกรรมคือการให้การสละออก ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจ เรียกว่าเป็นบุญ การทำบุญด้วยวัตถุทานเป็นวัตถุ แท่ง ก้อน เป็นสิ่ง เป็นของก็ดีอยู่แล้ว ถ้ายิ่งทำบุญด้วยการชำระกิเลส ใจลดโลภลดโกรธลงจริงๆ ก็เรียกว่าเป็นทานหรือการสละเช่นกัน คืออภัยทาน อะ แปลว่าไม่ ภัยก็คืออันตราย อภัยแปลว่าไม่มีภัย ต้องทานอย่างให้ถึงขั้นไม่มีภัยหรือหมดอันตราย มีโลภอยู่มากเพียงใด ก็ยังมีภัยมีอันตรายอยู่มากเพียงนั้น มีโกรธอยู่เพียงใด ก็ยังมีภัยมีอันตรายอยู่เพียงนั้น การอธิบายคำว่าอภัยทานเพียงแง่ของโทสะ อาฆาต พยาบาทเพียงเรื่องเดียว ยังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควร ต้องเข้าใจภัยของความโลภด้วยจึงจะครบรอบ ต้องลดโลภลดโกรธลงเรื่อยๆ จึงจะพ้นภัยพ้นอันตรายไปเรื่อยๆ และที่สำคัญมากก็ต้องลดโมหะ คือความหลงผิดต้องลดให้ได้ก่อนอื่นเสมอ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องทาน ทาน ทาน ทำทานด้วยวัตถุ ทำทานด้วยจิตใจ ทำทานด้วยการสละ การให้ การลด การละอารมณ์ติดยึดทั้งหลายลงเรื่อยๆ ไม่หลงโลภ หลงโกรธ หลงรัก หลงผูกกาย ผูกใจด้วยโทสะ ด้วยโลภะ หรือแม้ด้วยราคะ จนไม่มีการรู้แล้ว รู้รอด รู้หลุดได้สักที เมื่อไรจะพ้นทุกข์ได้เล่า การศึกษาปฏิบัติธรรมของพระพุทธศาสนา ต้องถึงสันเลขธรรม คือการขัดเกลากายและใจให้บริสุทธิ์สะอาด หลุดพ้นจากการหลงติดยึดต่างๆได้แท้จริง ซึ่งเรียกในศัพท์ทางพระพุทธศาสนาว่าพ้นทุกข์ กิจกรรมการตัดกิเลส คือ การตัดหรือลดความโกรธ ความโลภ ความหลง ความเบียดเบียน ไม่แย่ง ไม่ว่าลาภยศสรรเสริญ ความเลวไม่เอาไม่ทำไม่เกลือกกลั้ว และทำแต่ความดีและไม่ติดว่าเป็นดีของเรา ไม่ติดแม้ความสุข พุทธบริษัทต้องเรียนรู้ฝึกหัดและพิสูจน์ให้เข้าใจถ่องแท้ด้วยตนเอง โดยค่อยๆเริ่มฝึกหัดประกอบกุศลกรรมเท่าที่จะเป็นไปได้ คือฝึกหัดสละ ฝึกหัดพลีเป็นทานออกเรื่อยๆ ถ้าไม่มีการฝึกหัดปฏิบัติ เอาแต่คิดด้นเดาแต่เพียงด้วยปัญญา จะดำเนินชีวิตตามแนวทางเดียรถี คือเมื่อไม่เอาไม่ต้องการของตอบแทนแล้ว ก็เลยไม่ทำอะไร หยุดอยู่เฉยๆ ไม่หลงแย่งชิง สะสมลาภยศสรรเสริญ ไม่หลงเสพสมกามด้วยหู ตา จมูก ลิ้น กาย มักน้อยสันโดษ เลยไม่ทำงาน ไม่ประกอบกิจกุศลกรรมไร้คุณค่า ไร้กรรม ไร้การงาน ไม่ทำ ไม่พูด ไม่คิด ไม่สร้างสรรค์สาระให้โลก ไม่มีประโยชน์ต่อโลก พอใจแต่จะหยุด กินแล้วก็ไม่ทำงาน ก็ได้เพียงเหมือนสัตว์บางชนิด ผู้ใดมีทิฏฐิเห็นอย่างนี้ก็จะหยุด มีแต่กิจตน เรียกว่าเอียงขวา เป็นพวกเถรวาทหนักไปทางข้างน้อย หรี่และดับ คนจะตู่ท้วงว่าเห็นแก่ตัว เพราะขี้เกียจเป็นกาฝากสังคม ฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายนี้คือ ฝ่ายเกิดเอียงซ้าย เป็นฝ่ายฟุ้ง ซ่าน สร้าง เห็นแก่ประโยชน์ใหญ่ สร้างประโยชน์แก่มวลชน คิดมาก ปรุงมาก สร้างมาก พูดมาก สอนมาก ได้แต่สอนคนอื่น ไม่สอนตัวเอง ไม่ทำ ไม่ประพฤติให้แก่ตัวเอง จึงไม่รู้จริง มีแต่รู้มาก เลยรกเลอะ ผิดเพี้ยน วน วุ่น ใครจะทำผิดถูกพอเหมาะพอดีเพียงใด ไม่มีปัญญารู้แท้ ตัดสินเด็ดขาดไม่เป็น ซ้ำร้าย ตนเองก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำเลวทำผิดอยู่เพียงใด ค้านแย้งกับคำพูดคำสอนของตนเองเพียงใดก็ไม่รู้ ตนเองหลงผิดไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า หลงในความผิดเพี้ยนที่ปฏิรูปที่ไกลตัวไปจากสัจธรรมเท่าใดเท่าใดก็ไม่รู้ มุ่งแต่ความใหญ่ความมาก มุ่งรู้แต่ออกนอกตน เรียกว่ามหายาน เหล่านี้เป็นความหลงยังมีส่วนของมิจฉาทิฏฐิปนอยู่มาก สัมมาทิฏฐิจริงจะไม่หยุดให้เลยเถิดเป็นดับดิ่ง หนีหลบจนเห็นแต่แก่ตัว และจะไม่ซ่านสร้างให้เลยเถิดเป็นฟุ้งเฟ้อจนลืมตัว แต่จะรู้ธรรม รู้หยุด รู้พัก รู้พอ รู้เพิ่ม รู้เพียร สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อย เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ ได้อาศัยสร้างสมสัมมาทิฏฐิอันเป็นสาสวะขึ้นไปเรื่อยๆ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ในมหาจัตตารีสกสูตร มีการ มีงาน คิด พูด ทำ ดำเนินอาชีพไปได้ทุกอย่าง แต่สร้างสมาธิแท้ การศึกษาพระพุทธศาสนาต้องเข้าใจกรรมให้ลึกซึ้ง อย่างน้อยที่สุดก็ถึงขนาดที่กล่าวมานี้ให้สำคัญ พุทธบริษัทต้องเข้าใจให้ได้ว่า กรรมเป็นการกระทำ เป็นงาน เป็นการอุปการะ เป็นอิทธิบาท เป็นสิ่งชี้สิ่งแจ้งฐานะสรรพสัตว์ และเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินอยู่ดำเนินไป เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใดไม่รู้กรรมว่าเป็นที่สุด เป็นความสำคัญที่สุด กรรมมันตะ ก็ต้องสอน ต้องบอก ต้องชี้แนะกัน การประกอบกรรมมีเป็นขั้นเป็นระดับอย่างแท้จริง ผู้ใดกระทำอย่างไร ก็ล้วนเข้าขั้นกรรมังสัตเตวิภัชติทั้งนั้น คือรู้ขั้นได้ เพราะกรรมนี่แหละจำแนกสัตว์ คือรู้แจ้งได้จากการงานการกระทำนี่แหละ เป็นเครื่องแบ่งจำแนกค่าของสัตว์ว่าชั้นสูงหรือชั้นต่ำ เช่น เป็นพรหมสัตว์หรือสัตว์โลกชนิดที่เป็นพระพรหม ก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยครบครันถูกต้องเข้าขั้น กล่าวคือต้องรู้ว่าพรหมสัตว์ก็คือคนที่มีการงานการกระทำกรรม อันเป็นเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ที่เข้าขั้นเป็นผู้สร้างสรรค์ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ให้ เป็นผู้เอื้อเฟื้อช่วยเหลืออยู่อย่างบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจได้ขนาดจริงๆ ก็เป็นพรหมสัตว์หรือสัตว์ประเสริฐที่เรียกว่าพระพรหมจริงๆ ยิ่งปราศจากอุปกิเลสในจิตใจแท้ ก็ยิ่งเป็นสัตว์ประเสริฐที่เรียกว่าเป็นพระพรหมที่สูงส่งที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งไม่หลงยึดจุดแห่งความรู้ความดีที่เป็นที่มี แม้ว่าจะดีเลิศสูงยิ่งปานใดปานใด ก็ไม่หลงยึดเป็นฐานเป็นบัลลังก์เป็นภพที่จะเกาะติดในความรู้ความดี ความยิ่ง ความใหญ่นี้ไปชั่วนิรันดร แต่รู้ทันในความซับซ้อนลึกซึ้งได้ ถอดถอนความหลงยึด ครอบครองฐานอาศัยแม้จะยิ่งใหญ่นี้ ถอดถอนความเป็นตัวเป็นตนที่จะเข้าใจผิดว่า เป็นเราเข้าไปยึดครองภูมิในวงเล็บธรรม ยิ่งเปลื้องปล่อยเป็นไม่หลงจริงๆ รู้เท่าทันแท้ๆได้ และทำในจิตในใจให้ปล่อยให้วาง หมดดูดดึง หมดการหลงผิด ไม่ติดฝังอย่างลึกจิตวิญญาณลงในฐานความรู้